ไม่จากตอนนี้โอกินาว่าหน่อยไปถ่ายอะไร
ครับ ครับผมก็แรงเฟอร์ถึงโอกินาวาเลยฮะก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันที่23นี้ผมจะบินไปร่วมงานด้วยเหมือนกันใช่ฮะ
เป็นไงบ้างครับพอกระแส เริ่มมาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นฮะเพราะว่า คือมันก็เป็นหนังเรื่องแรกของเราด้วยเนาะแล้วก็พอแบบได้ไปฉายถึงที่โอกินาวาแล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดคนญี่ปุ่นดูแล้วแบบว่าเขาจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเขาจะ get มุกคนไทยของเราไหมอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า จริงๆผมแอบตื่นเต้นเพราะว่าผมจะได้แบบมีโอกาสได้ไปดูหนังของทางที่โอกินาวาด้วยครับใช่
เตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหม
ก็จริงๆก็เตรียมตัว ก็แค่เตรียมใจไปแบบรับความตื่นเต้นอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าผมไม่เคยแบบ ไป หมายถึงว่าแบบพอเป็นหนังเรื่องแรกไม่เคยแบบว่าไปให้แบบเหมือนไปฉายก็จะมีแต่เพื่อนบ้านอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็แบบว่าไกลออกไปหน่อยเป็นที่แบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ตื่นเต้น
อย่างนี้กลุ่มแฟนคลับขยายขึ้นไหมครับ
ก็ต้องรอดูก่อนฮะว่าเขาดูหนังของเราแล้วเขาจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็หวังว่าอยากให้มีแฟนคลับอยู่ที่ยังมีแบบแฟนๆคอยติดตามที่ญี่ปุ่นด้วยก็ดีครับผม
มีการฝึกภาษาอะไรไปยังไงบ้าง
<laughs> ก็มีจริงๆผมก็มีไปเรียนภาษาอังกฤษฮะใช่ เอาหมายถึงว่าภาษาญี่ปุ่นเหรอฮะ
ใช่
ก็เคยเรียนฮะแต่ว่าแบบว่าก็แบบถูๆไถๆไปอะไรเงี้ยฮะ
ทักทายได้พอเป็นที่นี่เนาะ
ใช่ครับก็แบบว่าอาริกาโตอะไรเงี้ยได้ฮะ
เออแล้วนอกจากนี้ยังจะมีแผนไปฉายที่ไหนบ้างอีกไหม
อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับผมใช่ก็มีที่แบบว่าทราบล่าสุดก็คือที่โอกินาวาเนี่ยฮะ
เป็นงานยุโรปเป็นไงคะ
ครับ ก็สนุกดีฮะก็ได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่เป็นการไปเที่ยวยุโรปครั้งแรกในชีวิต
เป็นทริปอะไรยังไง
เป็นทริปหนีเที่ยวนี่แหละฮะคือเราแบบว่า ทำงานกันมาอะไรเงี้ยก็แบบว่าก็เลยมีตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าเอ้ยเราไปเที่ยวกันไหมอะไรเงี้ยก็ชวนกันในพี่ๆบริษัทอะไรเงี้ยฮะใช่
ไปกันกี่วันยังไงบ้างครับ
ก็ของผมจริงๆมีหลายล็อตมากฮะเพราะว่าแบบว่า แบบพี่วุ้มกับฮอร์โมนพี่ปิงพี่เสือ พี่หมูอะไรเงี้ยฮะที่กำกับเมียไหนก็เข้าไปกันประมาณ40กว่าวันมั้งฮะ ส่วนผมก็ไปประมาณ21วันฮะ
ช้อปปิ้งกระจายเลยไหมครับ
ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเหมือนพอเราเจออะไรที่นู่นแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยู่นี่อยู่ที่นู่นเอออยู่ที่นู่นแบบ อย่างเช่นแบบมีดพับสวิตช์อะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาฝากแบบครอบครัวอะไรเงี้ย
เยอะไหมคะสำหรับทริปนี้
ก็ค่อนข้างเยอะฮะ
ก็มีแบบกระแสลบมาว่าเออเราพยายาม up ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยว
เป็นแบบไฮโซ
ใช้โซ
<laughs> อ๋อ
จากเมื่อก่อนเป็นหนุ่มแถวบ้านขอนแก่น
อ๋อ <laughs> ครับก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากอัพตัวเองอะไรฮะแค่รู้สึกว่าเราแบบไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ก็พอแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็แบบ ทุ่มเทให้กับงานเราก็แบบอยากจะทุ่มเทให้ชีวิตตัวเองบ้างกันฮะ
เพื่อนๆแถวบ้านเราว่ายังไงบ้าง
ครับเพื่อนๆแถวบ้านผมก็อยู่เมืองนอกกันหมดเลยฮะเพราะว่าแบบเรียนจบแล้วเขาก็แบบไปต่อต่างประเทศกันใช่
มีคนมองว่าเราเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนไม่จากเดิมบ้างไหมครับ
ก็จริงๆถ้าเกิดคนที่รู้จักกับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับผมก็ยังเป็นแบงค์คนเดิมเหมือนเดิมครับ
เสีย self ไหมที่แบบหลายคนจับตามองพอดังมีชื่อเสียงแล้วก็พอเริ่มจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ได้เสีย self ฮะเพราะผมแบบไม่ได้เริ่มจะเปลี่ยนไปด้วยเพราะผมไม่ได้คิดว่าจะแบบเอ้ยพอเราแบบมีผลงานหรือว่าเรา แบบมีงานเยอะแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นแบบคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองฮะใช่
แต่ก็ยังเป็นแบงค์คนเดิม
แบงค์เหมือนคนก็มองเหมือนเรามาแทนรุ่นพี่รุ่นเก่าๆเจนเก่าฮอร์โมนเออรู้สึกไง
ครับ จริงๆก็ผมรู้สึกว่าผมมาแทนใครไม่ได้หรอกฮะผมก็เป็นตัวของผมอย่างนี้ถ้าเกิดว่า พี่ๆเขาก็ยังเป็นพี่ๆของผมที่ผมนับถืออะไรอย่างนี้อยู่อะครับผมไม่ได้แบบ ว่าจะแบบมาแทนอะไร
เหมือนเขาบอกว่าจะมาแทนมาร์ทแทนต่อแทนนู่นแทนนี่เลย
อ๋อไม่หรอกครับผมก็แบบจริงๆแล้ว character มันคนละอย่างกันอะไรเงี้ยครับผมก็แบบ ไม่ได้มีความคิดตรงนั้น
เหมือนเราก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษกังวลหรือวางตัวลำบากอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ ก็ยังเป็นก็ทำตัวเหมือนเดิมอะฮะใช่เพราะว่าแต่จริงๆเราแค่แบบทำตัวให้ถูกกาลเทศะก็พอครับใช่เราแบบเคารพผู้ใหญ่หรือว่า ทำตัวให้ถูกกับสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่ผ่านมาเคยโดนกระแสเปรียบเทียบเยอะไหม
เปรียบเทียบหมายถึง
เปรียบเทียบแบบความดังหรือเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มีที่แบบว่าเปรียบเทียบว่าแบบ จริงๆก็แบบผมก็งงกันฮะว่าแบบว่าชอบมีคนมาถามว่าเออเนี่ยเราจะแบบมา แย่งที่พี่คนนี้หรือว่าจะมาแบบแทนที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วผมในความคิดผมไม่เคยแบบมีอะไรแล้วพอแบบผมไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยรู้สึกว่า มันก็แบบ ผมก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบรู้สึกอะไรเพราะว่าผมก็คุยกับส่วนตัวพี่เขาแบบหลายๆคนที่แบบโดนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่ๆเขาเคยสงสัยหรือถามอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมกังวล
อ๋อพี่เขาก็บอกว่าเป็นกันทุกคนฮะใช่ก็แบบว่าถ้าเกิด เดี๋ยวก็โดนอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เขาแนะนำไหมว่าปฏิบัติตัวยังไงไม่ให้เป็นข่าวหรือตอบคำถามยังไง
ก็จริงๆเขาก็แบบแค่บอกว่าเรารู้กันอยู่เรารู้กันเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะว่าเราเป็นยังไงเราเป็นคนยังไงอะไร
จริงๆว่าข่าวก็ไม่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องอะไรนู่นนี่นั่น
โอ้ยไม่เลยฮะไม่เลยฮะใช่